สวัสดีตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะเดินสำรวจหาดนางรองกันนะคะ ในยามเช้าเนอะตอนที่แบบนักท่องเที่ยวยังไม่มากันอะไรอย่างเงี้ยหาดจะเงียบสงบแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเรานอนอยู่ตรงศูนย์ส่งเสริมใช่ไหม แล้วก็อาหารเช้าเขาจะมีให้เป็นข้าวต้มหนึ่งถ้วยนะคะ ระหว่างรอพ่อคีตอาบน้องอาบน้ำตื่นนอนเนอะก็เดี๋ยวพาคีตไปเดินชายหาดเล่นทรายแล้วก็ไปเดินสำรวจหาดนางรองกันเนอะว่าเอ๊ะตอนเช้าเนี่ยเขามาถึงกันกี่โมง เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจนะคะ อันนี้จากที่เราพักนะ จะเดินเลียบชายหาดไปเรื่อยๆนะคะ คนเริ่มมากันแต่เช้าแล้วนะ นี่เจ็ดโมงครึ่งเองมาถึงกันแล้วอะ สุดยอดเลยอะ เขาก็ต้องรีบมาจับจองพื้นที่อะเนาะ ทั้งที่จอดรถแล้วก็แบบใต้ร่มไม้ วันนี้ฟ้าแบบยังไม่มีแดดมาเลยค่ะ น้ำทะเลก็ใสน่าเล่นมาก ไปเดินไปดูซิมีอะไรบ้าง ทางนี้เหมือนจะมีเรือให้บริการให้เช่าแบบพายแคนูแล้วก็แบบเมื่อวานเห็นมีแบบบานาน่าโบ๊ทอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ นี่ มีเก้าอี้ให้นั่งให้เช่า นี่เห็นไหมเริ่มมาจับจองพื้นที่กันแล้วริมหาดใครอยากได้แบบริมหาดแบบติดๆแบบนี้ต้องมาแต่เช้านะคะเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งเข้ามากันแล้วนะวันนี้วันที่สามสิบนะเขาน่าจะเริ่มหยุดกันแล้วค่ะสามสิบธันวาอืมตรงนี้ก็น่าเล่นนะแม่ว่าอ่ะมาเร็วไปจนถึงตรงนู้นก็จะเป็นเรือ เรือรบหลวงสิมิลันที่เราไปกันเมื่อวานเนาะเออไม่ใช่เราไม่ได้ไปเราเห็นเราไปกินข้าวที่ครัวริมเขื่อนเมื่อวานนี้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปนะวันนี้ plan ของเราก็คือจะไปร้านคาเฟ่อเมซอนนะคะที่ฐานทัพเรือสัตหีบนะที่ตั้งแบบอยู่ริมทะเลเลยแล้วก็จะไปดูศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลแล้วก็ว่าจะแวะดูเรือสิมิลันนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขามากันแต่เช้า เขาก็มาจับจองพื้นที่กันนะ อาหารเช้าได้เป็นข้าวต้มหมูสับหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้ มีกาแฟโอวัลตินให้เนอะ แล้วก็ข้าวต้มก็คือเติมไม่ได้เนาะ มารับข้าวต้มแล้วก็รับข้าวต้มด้านในอะค่ะ แล้วก็หย่อนคูปองลงไปเนอะ แค่นั้น ขี้เกียจถือลงไปนั่งกินริมทะเลอะ ก็เลยนั่งกินข้างในเลยอะ เพราะว่ามันร้อนอะ พ่อคิดก็ยังไม่มานะ
พ่อไปไหน
เปียกทั้งตัวเลย ลงไปเล่นทะเลมาใช่ไหม <laughs> เปียกทั้งตัวเลย สนุกสนุก เช้าเช้ายังไม่มีคนมาเลย เล่นสบาย แดดก็ยังไม่มาเนาะ เมื่อกี้แม่ลงไปน้ำใสมาก อืม ไป เดี๋ยวจะพาลงไป โอ้ย คลื่นแรงมาก ว้าย อย่างแรง เอ้ย
วิ่งท่วมแล้วท่วมยูเทิร์นแล้ว ท่วมยูเทิร์นแล้วอ้าวกีตาร์เดี๋ยวอันสีฟ้าเดี๋ยวมันปลิวตามน้ำ ท่วมยูเทิร์นแล้ว
มาดูเรือ
เรือจักรีจะอยู่ตรงนี้
จักรีนฤเบศรนะคะ
นี่อยู่ที่หายไปอันนี้เรือเสบียงอันนี้เรือรบ
แต่ว่า ไม่อยู่จ้ะ <laughs> เรือจักรีไปทำงาน แต่อันนี้เรืออะไรไม่รู้ มันจะมีลำหนึ่งซิมิลันอะ
เรือ พีเกตคุ้มอันนี้เรือซ่อมบำรุง
แล้วลำไหนชื่อซิมิลันอะ
ไม่รู้ ไม่เป็นไร
ไปเดินไปดูสิลูก ลำใหญ่มากๆ ดูดิ โอ้โห นี่ก็ว่าใหญ่แล้วนะ
เรือจักรีจะจอดอยู่ตรงนี้อยู่กัน
ที่หายไปใช่ปะ
อืมเพราะปกติสามลำจะต้องไปด้วยกัน
แต่นู่นก็มีอีกนะ นั่นก็มี
อืม
มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย เยอะไหมลูก ยำอย่างใหญ่เลยเนาะ แล้วลำนี้เอาไว้ทำอะไรซ่อมบำรุง
ให้เรือจากกี
อ๋อเติมน้ำมันให้เรือจักรีอ้าว
ไปได้ไหมแม่
แล้วเรือจักรีไปทำไมเรือลำนี้อยู่อ่ะ
ก็ก็ก็งงอยู่ว่าปกติมันต้องไปสามลำเท่ากันเพราะว่าเรือจักรีไม่มีปืนเรือตรงนี้ก็คือเป็นเรือปืน
เรือไหนเรือปืน
เรือนี้ไง
อ่ะรู้ได้ไงเป็นเรือปืนอ่ะ
เป็นสามลำเคยมาอยู่
อ๋อเหรอ ไม่เคยมา
อืมเห็นไหมมีปืนมีป้อมปืนเป็นเรือฟริเกตเหมือนเรือคุ้มกันอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ ไม่รู้
เรือของอเมริกาถ้าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเขาก็จะมีเรือคุ้มกัน
ไปได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
ได้เหรอไหมไม่ขึ้นไปถ่ายรูปได้ไหมแม่
แต่ว่าเมื่อกี้
อันนี้รู้แล้วแปดเจ็ดหนึ่ง
พ่อเห็นรถ
นี่คือเรือหลวงซิมิลันนะคะ
ถ่ายรูปเห็นอ่ะ
อันนี้ลำนี้ลำใหญ่เบ้อเริ่มเรือหลวงซิมิลัน ส่วนลำนู้น
ถ่ายมันใช้ไปไม่เห็นเลยพ่อ
ภูมิพลนะคะเรือภูมิพล ส่วนเรือจักรีนฤเบศรไม่ใช่ไปทำงาน เมื่อกี้ถามพี่เขาแล้ว เขารับบริการถ่ายรูปนะคะ เรือจักรีนฤเบศร ไปซ่อมจ้ะ ซ่อมอยู่แถวๆนี้แหละ
ไปไปอยู่ตรงไหน
<laughs> เจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยขับรถออกไปเดี๋ยวก็เห็นซ่อมอยู่ หูคิดมาดูสมอดิ สมอยังใหญ่เลยอะ นี่มาเร็วมาเร็วมาดูสมอเรือ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ นี่น้ำทะเลต้องลึกมากนะ ถึงจะทิ้งสมอได้อะ ต้องลึกมากๆเลย ไม่งั้นเรือจอดไม่ได้ ไม่งั้นเรือลอยลำไม่ได้ น้ำต้องลึกมากใช่ไหมพ่อ ใช่ไหม
เจอสักที
อ้าวเนี่ย เข้ามาอันนี้นะคะ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง อ้าวข้ามทางรถไฟ แล้วก็จะมีเนี่ยศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ป้ายไม่มีนะจ๊ะ หาอ่านเอาเองจ้ะ ว่าอยู่ตรงไหน ไป บอกพี่ทหารว่ามาดูเต่า เร็ว บอกพี่เร็ว บอกพี่เขาเร็ว
ไปดูเต่า
สวัสดีครับไปศูนย์เต่าทะเลอะครับ ด้านซ้ายโอเคครับผม
อ๋อ แลกบัตร โอเค ไป แลกบัตรจ้ะ อ๋อ นี่เขาก็มาดูเต่ากันเนาะ อ่ะ ไป พ่อลงไปบัตรแม่ไม่อยู่
นี่
บัตรแม่ไม่อยู่เพราะว่า บัตรแม่ไปแลกที่พักไปแล้ว ได้บัตรอะไรมา
ก็ได้บัตรติด
ไหนขอดูหน่อย เนี่ย เป็นบัตรผ่าน <laughs> บัตรผ่านชั่วกาล <laughs> นี่
ขากลับแล้วก็จอดตรงนู้นแล้วก็
อันนี้นะคะ จุดประตูทางรถไฟแลกบัตร ก็ขับตามทางมาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาถึงด้านในจนสุดเนี่ย อยู่ริมทะเลเลย นี่มีอาคารเรือนรับรองด้วยนะ บ่อเต่าเลี้ยวขวา เรือนรับรองตรงไป เออ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบ อาคารรับรองไหม เราอยากรู้เหมือนกัน อุ้ยถ้ามีหูที่พักอย่างนี้ก็ดีดิ อย่างนี้เขาจะให้เราเข้าได้หรือเปล่า แต่มันจะไม่มีหาดทรายอะเนาะ อันนี้มีห้องอาหารริมชลวี ตรงข้างหน้านู่นเลยอะที่จอดเยอะๆแน่เลยดูเต่า คนมาเยอะเนาะ
สนามเด็กเล่นนะ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงเข้าไปด้านในได้ปะ
จอดข้างนอก
ใช่ เข้าไปดูเต่ากันจ้า
เข้าใต้ทางนี้
เข้าทางด้านไหนอะคะ
รบกวนลงชื่อก่อน
อ๋อลงชื่อมา
ไป คิว อาร์ code ก็ได้ครับ
คิดมาลงชื่อ นี่ ก็มีปลาให้ดู ไป
นี่
ปลาอะไรย่าบอกว่าปลาอะไร
นี่ นี่
ย่าบอกว่าปลาอะไร ปลาเก๋า
ตัวใหญ่มาก
ปลาเก๋าลาดพริก
ปลาเก๋าลาดพริก
คิดมาดูตัวนี้ดิ คิดคิดตัวนี้นอน
ตัวนี้นอน
นอนไหม
ไหน
นอนไหม
เฮ้ยปลาเสือเปล่าปลาเสือ
มันว่ายแนวตั้งได้ด้วยเหรอ
ปลาการ์ตูนไอม้า
นี่คืออะไร
ปลาการ์ตูนสีและ นีโม่สีและ
อ่ะเราจะมากันที่บ้านเต่าทะเลไปดูสิ มีอะไร ว้าว นี่ไงโอ้นี่ไงเขาว่ายอยู่นี่ไงเห็นไหมนี่เขาใช้มือว่ายโอ้โหเต่าทะเลตัวใหญ่ไหมน้องพีท เขาแตะมือกันด้วยเห็นเปล่า โหดูเขาว่ายดิเห็นไหมสวยไหม คิดดูดิเขาใช้ครีบว่ายนะ โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย นะ ดูดิดูเต่าว่ายน้ำเห็นไหม นี่เขาเรียกเต่าทะเล น่ารักเนอะ ดูดิ น่ารักจังเลย เป็นไงบ้าง เป็นไงเขาว่ายน้ำเร็วไหม ถ้าคิดดำน้ำได้นะคิดไปว่ายน้ำกับเต่าได้เลยนะ แม่จะบอกให้ ว่าที่ ที่ ที่ซิมิลันสุรินทร์น่ะ ว่ายเห็นเต่าเลยนะจะบอกให้ดำน้ำอ่ะว่ายกับเต่าได้เลย น่ารักเนอะ โหคีตัวนี้ตัวเบลเริ่ม เขาอยากออกมาข้างนอกเนี่ยรู้เลย ตะเกียกตะกายเนี่ยเขาอยากออกมาข้างนอก เต่าอะเนาะก็ต้องอยากว่ายในทะเล ลึกๆไปทั่วๆลงมาทางนี้สิลูก แต่ลงไปดูตรงนู้น
มันไม่เห็น
นี่ไง
มันมองไม่เห็น
นี่ไง หนูก็ไปดูได้เห็นยัง
มานี่มานี่มามันเล
มามานี่มา
<laughs> เรียกเลยเรียกเลย เรียก พี่เต่า
No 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 ไม่ไม่ปีนไม่ปีน นี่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 น้องคิด
อืม
<laughs> อ่า ต่อไปมาดูบ่ออนุบาลเต่ากันนะคะ นี่อยู่ติดริมทะเลเลย ใส สวยมาก ไหนน้องคิด ไหนไหนอนุบาลอยู่ไหน
นี่นี่รอกันหน่อย
ไหนเต่าอนุบาลอยู่ไหน โอ้โห น่ารักจัง เฮ้ย ตัวนี้ดีน่ารักจังเลย ว้าย โอ้โห น่ารัก น่ารักจังเลย ก็น่าจะอนุบาลเอาไว้ แล้วก็พอโตเต็มที่ก็ปล่อยลงทะเลเนาะ พวกนี้นะมีไมโครชิปหมดเลยนะคะ น่าจะฝังไมโครชิป เพราะว่าเห็นแบบ ตัวนี้เหมือนเป็น เหมือนไม่สบายเลยอะ เหมือนทายาสีน้ำเงินเลย ตัวนี้เหมือนไม่สบาย จ๊ะเอ๋ พอดูจากในเพจเหมือนกับแบบ อันนี้อายุห้าถึงหกเดือน นี่ อันนี้ห้าถึงหกเดือนก็จะโตมาหน่อยเนาะ นี่ พร้อมเมื่อไหร่ก็จะปล่อยลงทะเล คิดมาดูเป็นแต่ละเดือนไปสิ อันนี้ห้าหกเดือน
เต่าเบบิว
นี่ดูอันนี้ก่อน อันนี้เจ็ดถึงแปดเดือนนี่ เขาก็จะใหญ่เรื่อยๆ อันนี้เจ็ดถึงแปดเดือน ก็จะใหญ่ตามวัย
อีกาขี่ได้แน่เลย
อันนี้หนึ่งถึงห้าปี
นี่ตัวใหญ่
อันนี้หนึ่งถึงห้าปี ตัวใหญ่นะ
เห็นไหมตัวเบบีพอมันตัวใหญ่ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ปล่อยลงทะเลตรงนี้เลย
โอ้โหอันนี้ใหญ่แล้วก็ว่ายเร็วมาก เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งว่ายอย่างเร็ว ว่ายแบบ
อุ้
กันเนี่ยดูดิว่ายกันไปแล้วเนี่ยตัวนั้นเห็นไหมเนี่ย
ย และเขาจะไปหาดนางรำที่คีตานอนไหมล่ะ
ตัวนั้นอะไปแล้ว ยังเร็วอะแป๊บเดียวถึงแล้วอะ
โอ้ เดี๋ยวคีเต่านี้ว่ายน้ำท่าเต่าด้วยนะเออเออ
เขาชอบมาว่ายข้างๆตรงนี้เนาะ เพราะอะไรอะ เขาอยาก อยาก อยากออกใช่ไหม
โอ้
นี่อย่างไวเลยดูดิเห็นครีบเขาไหม เห็นเขาว่ายน้ำไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูนี่มันอุ้ยมาชนกันสวนเลน
อ่า คิตะบริจาคพยาบาลเต่าทะเล อันนี้ศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากประจำอ่าวไทย โรงพยาบาลเต่าทะเลนะคะ
อ่ะพี่ดามาถ่ายภาพนี้
ลงไปข้างล่างก็ได้นะ
ได้ได้เดี๋ยวเราลงบันไดก็ได้ลูกหรือว่าลงลงอันนี้ก็ได้
นี่ไงอุ้ยสวยดีอะตรงเนี้ยถ่ายรูปสวย
อ่าไปลงนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็ถ่ายภาพ
ลงได้เหรอ
ได้ได้มีบันไดอยู่
คิดรอก่อน อ่ะ อันนี้ช่วย อย่าให้หายนะ แบงค์ร้อย <laughs> ไป อันนี้ช่วย ศูนย์เต่า ไปเลย ใส่ให้ถูกนะ มีอันเดียวใช่ปะ <laughs> ไปละ เรื่องใส่ตู้ขอให้บอก ชอบมาก กี่แก้วนะ สาม ขอบคุณค่ะ โอเค ตกลงเรากินที่สโมสรริมชลรวี ตรงที่ข้างๆ ข้างๆอนุพันธ์เต่าทะเลเมื่อกี้ค่ะ อนุรักษ์เต่าทะเลนะเลยมาหน่อย นี่ แล้วก็จะบอกว่าอาหารไม่แพงเลยนะทุกคน ก็คือราคาโอเคเลย
อืม
อย่างปลากระพงสามร้อยยี่สิบ
ไปลองเล่นมาล่ะ
แล้วก็อาหารจานเดียวอ่ะ อยู่ที่สี่สิบห้า ห้าสิบห้าเอง เนี่ยชานมก็สามสิบบาท โซดาก็สามห้า เนี่ย ราคาโอเคเลย ไม่รู้มีชาลิ้นจี่นะ จะได้สั่งสั่งน้ำไปละ โค้กดิ ขวดเล็กสิบบาท เมื่อวานเราโดนชาร์จเท่าไหร่ ยี่สิบห้า เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ข้าวกะเพราทะเลเนี่ย พ่อกับแม่สั่งบวกไข่ดาวห้าห้า ของน้องคีเป็นข้าวผัดปู ห้าสิบบาท อืม เห็นไหม เนี่ย เออ มาถึงนี่ยังไม่ได้กินปลาหมึกย่างเลยเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย แล้วก็ ก็โอเค เนี่ยค่ะ กุ้งทอดซอสมะขามก็น่ากินนะพ่อ
อืม
ร้อยแปดสิบ เนี่ย แล้วบรรยากาศดีมาก ไปนี่แม่อยากถ่ายรูปตรงนี้จังเลย
อืม ไปเล่นดิลูก
จะไปเล่นแล้ว คิดว่าอยากเล่นรถไฟ ไปแล้ว <laughs> เออ อ๋อ พ่อเป็นคนนั่งเหรอ เป็นผู้โดยสาร อ่า ไป ไปไหนดีครับ ไปไหนดี
ไม่คุย
ฮะ
ไม่ชุมชนท่า
อ่า เร็ว <laughs> อันนี้ถ้าจะไปหาดน้ำใสต้องเลี้ยวตรงหน่วยบัญชาการ สงครามพิเศษทหารเรือนะคะ
นะฟิว
เดาว่าน่าจะฟรีนะ
แรก
In six hundred meters, continue straight.
ไปหาดน้ำใสครับ ขออนุญาตแลกบัตรนะครับ ครับ
อ่า พี่แลกบัตร
โหด
ทริปนี้เราก็คือ
พอ
Continue straight, then continue straight.
นี่แหละฐานทัพเรือ ช่างกว้างใหญ่ไพศาล มีแต่ละหน่วยจุด หน่วยฝึก ค่อยๆไป ตอนแรกเราก็จองหาดน้ำใสไว้นะ
Continue straight.
มันราคา พันหกร้อย บาทนะ แต่ว่าพอดีมาได้ที่หาดนางรองสองคืน เพราะว่าหาดน้ำใสได้แค่คืนเดียวเท่านั้น นอกนั้นเต็ม
ทำไมหาน้ำใสได้ได้แค่คืนเดียว
อืม เราปุ๊บปั๊บไง อีกสองอาทิตย์จะไปแล้วเราก็จองอ่ะลูก มันก็เลยที่พักบ้านพักเหลือน้อย ตรงนี้สวยมากเลย เมื่อกี้มองลงมา เป็นทะเล เป็นภูเขา เขาก็ยังดีนะ เปิดหาดให้คนเข้าอ่ะ มาได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเป็นขี่จักรยานเหรอ
ไม่ใช่อ่ะลูก
เลี้ยว
พี่ก็บอกว่าไง เห็นเครื่องบินแล้วทำไมนะ นี่เราเห็นแล้ว
เลี้ยวขา
เลี้ยวขวา นี่ไง
นี่ทางนี้
หาดน้ำใส เลี้ยวขวา
เดี๋ยวตัวนู้น
เลอ
โอ้โหมีรถมีเรืออะไรเยอะแยะไปหมด
อะไรอะงง
เดี๋ยว
กองบัญชาการอาคารประวัติศาสตร์ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราละ นี่บ้านช่องแสมสาร ตรงไป
นี่เครื่องบิน
โอ้ดูรถจอดดิ นี่แหละหาดน้ำใส คนก็มาหาดนี้เยอะนะ แต่น่าลดความเร็ว ไม่น่าเก็บเงินนะ ก็คือขอดูบัตรที่แลกมาปะ
ไม่รู้เห็นเขาเขียนว่าเก็บตังค์
<coughs> เก็บเหรอ
ก็มีราคาไม่รู้
อ้าว ตรงนู้นยังฟรีเลย
ก็คนละหน่วยไม่รู้นะ อ๋อ
เนี่ยเสียค่าบำรุงหาดสามสิบบาทครับ
อ๋อโอเคสามสิบบาท
สามสิบ
ดูรถของหาดน้ำใสสิ โอ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นเป็นบ้านพักเป็นทะเลสาบอะไรไม่รู้เลยอ่ะ
ก็บ้านพักที่จะมานอนแล้ว
ไม่ใช่บ้านพักเป็นหลังๆที่ สโมสรลงเตี้ยมริมบึง อ่านี่ก็อีกหนึ่งสโมสรจ้า บ้านพักอ่ะเป็นบ้านสีสี
อืม ไหนไม่เห็น
ใส่ให้เอาของลงแล้วก็ เวียนไปจอด
อืมเรามาตอนเที่ยงพอดี โหนี่ดูร้านอาหารนี่ นี่อาหารอาหารเยอะเลย คึกคักเนาะคึกคักกว่าหาดนางรอง
ไปลงไปถ่ายรูปมาละ
เออเออ
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็
ได้ได้
โทรมาบอกเขาว่า
นี่ไง นั่นไงหาดน้ำใส
ว่าคง ส่งอย่างเดียว
โอ้ย คันนี้ได้ออก คันนี้ได้เข้าพอดีป่ะ
เขาให้ลง
ฮะ
ลงของไม่เกี่ยวกับเข้าไม่เกี่ยวกับเข้าหรือจอด
อ่ะเหรอ โอ้นี่หาดน้ำใส
ในบ้านพักนี้มีอะไร
นี่ดูเขาเล่นกันเห็นไหม โห แดดอย่างเปรี้ยงเลยคิด มามาค่ะ มานี่ โห ทรายมันสวย ทรายสวยกว่าเนาะ สวยกว่าตรงหาดนางรองเนาะ นี่มีร้านกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็บริการเช่าเก้าอี้เสื่อนะ โต๊ะ เออ รู้สึกหาดทรายเขาจะขาวกว่าที่หาดนางรองนะ เออ แล้วก็ลมเย็นสบาย แต่ที่หาดนางรองต้นต้นสนจะแน่นกว่า ร่มกว่า แล้วก็บ้านพักตรงนู้นไป เดินไปดูบ้านพักกัน เดินบนถนนดีกว่า ง่ายกว่า มาจนสุดหาดนะคะ จนถึงจนจะถึงบ้านพักอะเห็นไหมบ้านพักสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าก็จะมีจุดห้องน้ำตรงนี้นะคะ ห้องน้ำอยู่ไกลมากเลยอะอยู่แบบริมสุดนี่เลยอะ
ทำไมห้องน้ำอยู่ไกลมาก
นะ เดี๋ยวไปดูบ้านพักกัน เออ เข้าใจแล้วล่ะ คนที่จะมาพักที่นี่ก็จะง่ายหน่อย ขับเนี่ย แล้วก็วนเข้ามาเลยตามถนนนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย พัก ที่เราบอกไงว่าถ้าเป็นบ้านเดี่ยวราคาพันหกร้อยบาท แต่เป็นราคาวันธรรมดานะ นี่ไง เนี่ยก็จะเป็นบ้านพัก เนี่ยบ้านพักรับรองเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นหลังๆอะไรอย่างเงี้ย อยู่ติดริมทะเล เป็นสีสี
นี่คืออะไรสปริงโต้
<laughs> สปริงเกอร์ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ไปเปะ
เออ เปียก เนี่ย ติดต่อเนี่ย บ้านพักรับรอง ตอนแรกก็ว่าเออจะจองที่นี่
เปะเร็วๆ
ที่นี่คืนนึง ไปไปจองมานางรองคืนนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าขี้เกียจเก็บข้าวเก็บของก็เลยแบบเออ จองที่เดียวไปเลยเนี่ย เต็มหมดแหละ ไว้วันหลังค่อยมานอนเนาะ
นี่ไหน
นี่ไง อันนี้บ้านเรือนี่นอนได้หลายคนนะคะ เนี่ยเป็นหลังๆอย่างเงี้ย สีม่วง สีฟ้าอย่างเงี้ย ห้องละพันหกเนาะ มันก็สะดวกตรงที่ว่าพอลง ออกจากบ้านพักก็แบบ เล่นทะเลได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าถั่วมะม่วง
กลับมากินร้านเดิมนะคะ ครัวริมเขื่อน วันนี้ออกมาข้างนอกไม่ได้กินที่ ที่ศูนย์ส่งเสริมละ นี่ อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็ยำวุ้นเส้นทะเล คิดก็กินไก่เม็ดมะม่วง มืดเลยมองไม่เห็นเรือเฟอร์รี่เลยอ่ะ อันนี้หมึกผู้การ อันนี้น่ากินกรอบๆเพิ่งทอดร้อนๆเลยของน้องเคส โอ้โห เก่งมาก เอาเอาซ่อมพยายามพยายามหน่อยพยายามหน่อย
นะเพิ่งเปิดได้แค่ได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เพิ่งเปิดได้แค่เดือนเดียว
แนะนำเลยนะคะ หมึกผู้การ อร่อยจริงๆ มันแบบเค็มๆ กรอบๆ นุ่มๆ แต่ร้อน <laughs> อืม อร่อยอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยกว่าปลาเพิ่งให้ปลา
อร่อยนะพ่อเนาะ อืม
ปลาพาสต้า
ดีนะที่แม่สั่ง <laughs>
จะเผ็ด
หัวเหออย่าดูเลยนะคะ <laughs> รีบมาก่อน พ่อบอกยำอร่อย ยำวุ้นเส้น อืม แซ่บสุดๆ โห แซ่บจริงๆ แซ่บจริงๆ เอ้ย ยำวุ้นเส้นทะเล อืม แซ่บๆ เผ็ดจริงๆอะ เผ็ดโดด
เพลงลูกทุ่งโดนด้วย
โดนไปเหรอให้มีแล้วก็สิทธิ์อะ
นึกว่าเฉพาะแกรมมี่
ทำอะไร เช็ดอะไรมันนี่อย่าไปป้ายกับโต๊ะที่สกปรก
อย่างถ้าเลิฟอีทบอกว่าไม่เก็บลิขสิทธิ์
พอดีเราเข้ามาที่ลานจอด Sea Horse เอ่อ เรือเฟอร์รี่นะคะ ที่เคยบอกอ่ะเนี่ยว่าเขาขับลงไปที่สงขลานะ วันนี้เขาเพิ่งกลับมาเมื่อตอนเที่ยงนะคะ เนี่ยเขาขนส่งจากสัตหีบนะ ทั้งรถทั้งคนนะคะ ไปที่สงขลาเลยนะ ใช้ระยะเวลา สิบแปด ชั่วโมงค่ะ
พ่อจ๋า
ขอเขาเข้ามาถ่ายรูปนะ พี่ก็บอกว่าถ่ายได้ ก็เลยเนี่ย เข้ามาตรงจุดบริเวณนี้เนาะ มืดมาก สวยใหญ่มากเลยอะทุกคน เขาเพิ่งเปิดเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะคะ
นายกไม่เห็น ยายชิตะไม่เห็นมีรถเลย
มันใหญ่มากเลยอะจะบอกให้ ของจริงใหญ่มาก อันนี้เราเข้ามาที่จุดจอดเฟอร์รี่
เดียว โตได้เลยนะ
แล้วคนที่จะมาขึ้นก็คือต้องมาขึ้นที่ฐานทัพเรือเท่านั้นใช่ไหม
อ่ะเราจะแวะส่งตามทางจะจอดได้เลย
เนี่ย ก็มันเป็นท่าเรือน้ำลึก <laughs> มันจอดได้เนี่ยที่จอดรถ เนี่ยของเฟอร์รี่
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกับ อี พี สุดท้ายเร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ